สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำนะคะมะม่วงแช่อิ่มตากแห้งกันนะคะ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะมะม่วงที่เราเลือกมะม่วงมานะคะ ก็จะออกเป็น สีเหลืองๆหน่อยนะคะให้มะม่วงออกหามๆหน่อยนะคะค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเอาสุกนะคะ แต่ถ้าสุกแล้วมันเวลาเชื่อมนะคะ มันก็จะเละได้นะคะ เปลือกออกเลย เมื่อเราปอกมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมะม่วงนี้นะคะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดเลยนะคะมะม่วงนะคะมาหั่นนะคะ ค่ะหั่นตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ แต่ว่ามะม่วงนี้นะคะ อย่าหั่นบางจนเกินไปนะคะ ให้มีความหนานิดนึงนะคะ ค่ะ เวลานำไปตากนะคะเขาจะหดตัวนะคะ ค่ะเมื่อเราหั่นมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมะม่วงนะคะมาแช่น้ำปูนใสนะคะ ค่ะเทน้ำปูนใสให้ท่วมมะม่วงเลยนะคะค่ะเราจะแช่ไว้ประมาณสัก30นาทีถึง1ชั่วโมงนะคะ ค่ะการแช่น้ำปูนใสนะคะ จะทำมะม่วงของเรานะคะ เวลาเรานำไปเชื่อมนะคะ จะทำให้มะม่วงไม่เละนะคะ ค่ะครบเวลา30นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมะม่วงกันนะคะค่ะเมื่อกี้จากมะม่วงนะคะ มีความนิ่มนะคะ ตอนนี้นะคะก็ มะม่วงของเรานะคะ เริ่มมีความกรอบนะคะ แล้วก็แข็งขึ้นมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างน้ำนะคะ สัก 2-3 น้ำนะคะ ค่ะนำมะม่วงที่เราแช่น้ำปูนใสนะคะนำมาล้างทำความสะอาดนะคะ สัก 2-3 น้ำนะคะ มะม่วงมีความกรอบนะคะน่าทานมากๆเลยนะคะ ล้างมะม่วง เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำขั้นตอนการเชื่อมเลยนะคะ ค่ะเราจะนำมะม่วงลงไปเลยนะคะ ค่ะวันนี้เราจะทำขั้นตอนกันแบบง่ายๆนะคะ น้ำตาลลงไป250กรัมนะคะ ก็เกลือนะคะ1ช้อนชานะคะ น้ำลงไปให้ท่วมมะม่วงเลยนะคะ ที่เราทำนี้นะคะทำง่ายนะคะ เราก็จะเทน้ำตาลลงไปเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ไป ตั้งหม้อกันเลยนะคะ จะเชื่อมด้วยไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะค่ะแล้วเชื่อมจนกว่ามะม่วงของเรานะคะ จะมีสีใสนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักเรามาดูกันนะคะ ค่ะถ้ามีฟองนะคะ ก็ช้อนฟองออกด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะมะม่วงของแอดนะคะ ก็เชื่อมได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้ก็มีความสุกแล้วก็มีสีใสแล้วนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นได้เลย ค่ะเมื่อเราตักขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็นำมาจุ่มน้ำร้อนนะคะ เวลาเราหยิบนะคะน้ำเชื่อมจะได้ไม่ติดมือไม่เละไม่เลอะมือนะคะ ก็จุ่มน้ำร้อนแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งจุ่มทีละชิ้นนะคะ ก็มาเรียงใส่ตะกร้าได้เลย ค่ะวันนี้เราจะตากในตะกร้านะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำมะม่วงแช่อิ่มของเรานะคะ ไปตากแดดนะคะโอเคค่ะแล้วนำไปตากแดดได้เลย ค่ะวันนี้ก็เป็นมะม่วงแช่อิ่มตากแห้งนะคะ ก็เริ่มได้แล้วนะคะ ค่ะแดดไม่ค่อยจัดนะคะวันนี้2 วันแล้วนะคะไม่ค่อยมีแดดแต่ว่า ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เริ่มแข็งๆหนึบๆแล้ว โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะวิธีการทำมะม่วงแช่อิ่ม ตากแห้งนะคะ ก็เยอะกว่านี้นะคะก็คือ อดใจไม่ไหวนะคะมันอร่อยมากๆเลยนะคะมันจะมีความหนึบความเหนียวนะคะ อร่อยมากเลย โอเคค่ะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ที่สำคัญแดดต้องแรงด้วยนะคะแต่ว่า2 วันนี้นะคะเอามาตากนะคะไม่ค่อยมีแดดนะคะโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ